ครับ สลาเต๋ครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับ สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบ อาวุธปืนนะครับจุดสองสองนะครับ ซี แซด สี่ห้าสอง ซี แซด สี่ห้าห้า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด บาโน เอ็ม หนึ่ง บาโน เอ็ม สอง นะครับ ก็ มีท้ายหลากหลายนะครับ มานำเสนอ มีทั้งท้ายสั้นท้ายยาว ท้ายพับฐาน รูปทรงต่างๆนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านแต่ละบุคคลจะชื่นชอบนะครับ ก็ตามความ ชอบของแต่ละบุคคลนะครับ คนเฮาชอบบ่เหมือนกันนะครับ ท้ายสั้นพับฐาน ท้ายยาวนะครับ ทรงต่างๆมือสอดมือกำนะครับ ก็ มีไว้พร้อมบริการทุกท่านนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งมาได้นะครับ มือสอดครับ สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าสอง นะครับมีไว้พร้อมบริการนะครับ ใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ที เอ วาย หนึ่งแปดสี่หนึ่งหก นะครับสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเรื่อง รูปแบบงาน รูปทรงงาน นะครับสลาจะได้ส่ง รูปแบบส่งทรงงานให้นะครับส่งชนิดไม้ราคาอย่างต่างๆให้นะครับ ก็ราคาก็เริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ไม้สักไม้แดงไม้ประดู่ ไม้สาทรนะครับเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย จนถึง ห้าพัน นะครับ ไม้มะลิก็เริ่มต้นที่ ห้าพัน จนถึง เก้าพัน นะครับ ก็รูปทรงต่างๆใครสนใจรูปทรงทรงไหนนะครับ แอดมาได้โทรมาได้นะครับโทรมาที่ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า หนึ่ง หก แปด เก้า หกนะครับ นึกถึงงานท้าย นึกถึงสลาเต๋นะครับสลาเต๋ช่างเต๋นะครับ นึกถึงงานงานท้ายไม้ ท้าย ซี แซด นะครับ สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด บาโน เอ็ม หนึ่ง บาโน เอ็ม สอง นะครับ นึกถึงสลาเต๋นะครับ ก็ มีหลายทรงงานมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ ถ้าบัตรตรงใจนะครับในแบบงานที่ทำไว้นะครับก็ส่งแบบมาให้ทำได้นะครับราคาก็แล้วแต่ความยากง่ายรายละเอียดของงานนะครับ แล้วก็มีแหม ชนิดหนึ่งก็คือ ท้ายลูกซองนะครับที่มีแบบงานมีชุดยิงทดสอบก็คือ เลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับ เลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับ แปดเจ็ดศูนย์ นี่ก็เริ่มต้นที่ สามพัน นะครับเริ่มต้นที่ สามพัน จนถึง ห้าพัน ก็มีไม้สัก ไม้ประดู่ไม้แดง ไม้ชิงชันไม้สาทรนะครับแล้วก็ไม้มะลิดนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า หนึ่ง หก แปด เก้า หก นะครับ ก็ ถ้าอยากได้รูปทรงอยากได้แบบงานก็แอดไลน์มานะครับ ที เอ วาย หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หก นะครับแอดมานะครับ แอดไลน์มาจะได้ส่งรายละเอียดส่งชนิดไม้ส่งราคาให้นะครับ ถ้ามีที่ตรงกับที่ทำไว้ก็บ่ต้องรอนะครับ ถ้าบ่ตรงก็ สั่งไว้นะครับมัดจำลงคิวงานไว้ก็ถ้าเป็นไม้สักไม้ ทั่วไปไม้ประดู่ไม้แดง ก็รอประมาณ สองห้าถึงสามสิบวันนะครับ ถ้าเป็นไม้มะลิดก็รอประมาณห้าสิบห้าถึงหกสิบวันนะครับ ใครที่สนใจ อยากได้ สำหรับ คนที่ชอบอ่าเดินทางนะครับท้ายพับ ท้ายพับจะเบานะครับ ท้ายพับนี้ถ้าเป็นไม้สักรวมท้ายพับแล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกรัมนะครับรวมท้ายพับนะครับ ถ้าเป็นไม้สักถ้าเป็นไม้แดงก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยกรัมนะครับรวมท้ายพับนะครับอันนี้ไม้แดงนะครับไม้แดงนี่รวมท้ายพับแล้วนะครับหนักประมาณเก้าขีดนะครับเก้าขีดนี่รวมทั้งหมดประมาณเก้าขีด แล้วก็ถ้าเป็นไม้สักนะครับ ไม้สัก รวมทั้งหมดจะหนักประมาณเจ็ดขีดนะครับท้ายพับนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยครับจะหนักประมาณเจ็ดขีด ท้าย รูปทรงต่างๆนะครับ อย่างเช่นรูปทรงนี้นะครับ รูปทรงนี้จะหนัก ถ้าไม้สักนะครับจะหนักประมาณหกขีด ถึงเก้าขีดนะครับเนี่ยท้ายนี้นี่ประมาณหกร้อยกรัมครับน้ำหนัก เบาครับ เบากว่าท้ายโรงงานนะครับ แล้วก็ ท้ายไม้มะลิดนะครับท้ายไม้มะลิด ก็ทำให้มันเพียวนะครับทำให้มัน เพียวบาง กระชับกระทัดรัดนะครับน้ำหนักนะครับถ้าทั่วไปท้ายมะลิดทั่วไปเนี่ยอาจจะหนักเป็นกิโลกว่านะครับอันนี้น้ำหนักแค่เก้าร้อยกรัมนะครับเก้าขีดนะครับ หนักประมาณท้ายเดิมโรงงานนะครับรูปทรง จะเห็นได้ว่า รีดความกระชับนะครับให้มันเพียวบางนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะครับ พกพาคล่องตัวนะครับ ก็ มีไม้ โซนอีสานนะครับนี่ไม้กระลืมนะครับไม้กระลืมนี่ข้ามมาจากทางลาวนะครับ ก็สีสวยงามนะครับ ใกล้เคียงกับไม้มะลิดครับแต่นี้ราคาจะถูกนะครับนี่ก็อยู่ที่ สี่ปันนะครับ นี่อยู่ที่สี่ปันครับท้ายนี้เป็น สี่ห้าเจ็ดครับ ไม้กระลืมนะครับสีเข้มนะครับลายก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ลายสวยงาม ครับ นึกถึงงานท้ายไม้นะครับ นึกถึง ท้ายปืน อยากจะเปลี่ยนท้ายปืน ซี แซด สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ บาโน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ นึกถึงสล่าเต๋นะครับสล่าเต๋หรือว่าช่างเต๋นะครับ ช่างเต๋เจียงใหม่นะครับ ช่างเต๋สล่าเต๋เจียงใหม่นะครับ การันตีว่า ได้งานทุกท่านนะครับ จ้าบวยก็ขึ้นอยู่กับลำดับคิวงานนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องงานด้วยนะครับ ท้ายนี้ไม้กระลืมนะครับ ไม้กระลืมโซนอีสานนะครับ ข้ามมาจากไม้สั่งข้ามมาจากฝั่งลาวนะครับ ท้ายนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ ครับ นึกถึงงานท้ายไม้ นึกถึงสล่าเต๋นึกถึงช่างเต๋เจียงใหม่นะครับ ที เอ วาย นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ที เอ วาย หนึ่งแปดสี่หนึ่งหก หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับ ศูนย์แปดแปด สองห้าหนึ่ง หกแปดเก้าหก นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe บอกต่อ มิตรรักเพื่อนฝูงนะครับ ที่ชอบ ท่องเที่ยวชอบการใช้ชีวิตในโลกกว้างชอบใช้อาวุธปืนนะครับ ซี แซด นะครับ สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด บาโน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ มีชุดยิงทดสอบงานนะครับ ประกอบทดสอบงาน ก่อนทุกท้ายนะครับ ก่อนที่จะส่งงานนะครับ ลูกค้าหับไปนี่คือ ประกอบได้ เหมือนเฮาประกอบท้ายโรงงานนะครับ คล้ายๆเฮาถอดท้ายโรงงานออกล้างนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนงานท้ายสล่าเต๋นะครับ ก็ ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ